สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ ตอนนี้เราอยู่กับรายการ
ที่นี่เสียงจาก อบจ.ค่ะ
ค่ะ ก็ครั้งนี้ก็เป็น EP ที่ 13
ค่ะ
ซีซั่น1ของเราแล้วนะคะ
ค่ะ ช่วงนี้ก็เป็นประจำของสัปดาห์ของเดือนมีนาคม 2568 นะคะ ก็ช่วงบรรยากาศเช้าๆ เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวนะคะ ท่านผู้ชมผู้ฟังน้องใหม่
ค่ะ
ก็ร่างกายก็อาจจะปรับตัวไม่ทันทั้งบวกกับฝุ่น PM 2.5 ของจังหวัดชัยภูมิก็ยังมีอย่างต่อเนื่องนะคะ เราก็ไม่ควรที่จะละเลยหรือว่าไม่ติดตามข่าวสารบ้านเมืองของจังหวัดชัยภูมิว่าตอนนี้สถานการณ์บ้านเราเป็นยังไงบ้างนะคะ สภาพ อุณหภูมิอุตุนิยมวิทยาก็ไม่ควรที่จะละเลยนะคะ เพราะอาจจะมีผลกระทบต่อภาคเกษตรกรรมด้วยนะคะเกษตรกรรมด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็อาจจะทำให้ผลผลิตเสียหายนะคะ อาจบางพื้นที่ก็อาจจะมีไฟฟ้าดับนะคะ ลมกันโชกแรงมีฝนตกในบางพื้นที่นะคะ อย่างเช่นเมื่อคืนนี้ก็ ไฟดับนะ ที่บ้านพี่เบียร์ดับนะคะน้องใหม่
ค่ะ
แล้วเมื่อเช้านี้สำนักงานขององค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิก็ดับเป็นบางพื้นที่นะคะ
ค่ะ
ตอนนี้ก็สามารถปฏิบัติงานได้แล้วนะคะก็ควรที่จะ
ค่ะ
ระมัดระวังในการใช้รถใช้ถนนแล้วก็ในการเดินทางด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นของด้านสุขภาพร่างกายจิตใจนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้ก็ต้องเตรียม เพราะว่าน้องบีบอกว่าเขาบอกให้เตรียมทั้งกันแดดร่มเพิ่มเติมจากหน้ากากอนามัย อันนี้ก็สิ่งสำคัญของสาวๆนะคะ
อืม
ที่ออกจากบ้านควรที่จะพกพาติดไว้กันด้วยนะคะค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะเพราะว่าเขาบอกว่าวันที่ 6 ถึงวันที่ 8 มีนาคม 2568 เนี่ยจะมีพายุนะคะก็ศึกษาดีๆนะคะแต่ว่าจังหวัดชัยภูมิเนี่ยก็มีผลกระทบนะคะก็
ค่ะ
อย่างพี่เบียร์พูดไปก็ไฟดับเนาะก็
ค่ะ
ฝนมาจากทางไหนไม่รู้แหละ
ค่ะ
นะคะแล้วก็ เดินทางเข้าตัวเมืองชัยภูมิและเมื่อช่วง เช้าๆใช่ไหมคะพี่เบียร์
เมื่อเช้านี้ก็เปียกปอนกันมาทั้งสำนักงานเลยนะคะ เพราะว่า
ค่ะ
มันตอนเช้าๆเนาะคนที่กำลังจะเดินทางไปทำงานนี้ก็ขับรถมอเตอร์ไซค์นะคะ ก็ได้รับผลกระทบนะคะ เมื่อเช้านี้ก็อาจเปียกปอนกัน แล้วก็ควรที่จะ กินยานะคะ ถ้าเกิดมีอาการไม่สบายมึนหัวปวดหัว หรืออาการคล้ายจะเป็นไข้นะคะ ก็ควรที่จะกินยารักษาไว้เบื้องต้นก่อน
ค่ะ
นะคะ แล้วก็ที่ ข้อควรในการระมัดระวังในช่วงของหน้าฝนนี้ก็คือไม่อยู่ใกล้ ป้ายโฆษณาใหญ่ๆนะคะ
ค่ะ
ใต้ต้นไม้หรือว่าใต้เสาที่มีขนาดใหญ่นะคะ ควรอยู่ที่โล่ง แล้วก็พวก เครื่องประดับนะคะ ที่เป็นสายล่อฟ้าก็ควรที่จะเก็บใส่กระเป๋าให้เรียบร้อย แล้วก็ไม่ควรใช้โทรศัพท์ อันนี้จะเป็นสื่อที่ว่าจะดึงให้ฟ้าผ่าได้ ก็ ขอความระมัดระวังนะคะ ตอนนี้เราควรที่จะพกร่มหรือว่าเสื้อกันฝนนะคะ
ค่ะ
เพื่อในการที่จะเดินทางไปทำงานหรือปฏิบัติหน้าที่หรือภารกิจต่างๆของพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดชัยภูมิด้วยความเป็นห่วงเป็นใยของนางสาวสุรีวรรณ นาคไสยนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิพร้อมคณะผู้บริหารองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิค่ะ
ค่ะก็มาวันนี้มาเข้าเรื่องกันก่อนนะคะก็วันนี้นะคะเราก็มีภารกิจนะคะนโยบายทั้ง9ด้านของท่านนายกสุริวรรณ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นาคไสยนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมินะคะสำหรับด้านแรกในวันนี้ค่ะก็เป็นด้านการบริหารจัดการนะคะเมื่อวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2568 ค่ะนางสาวสุริวรรณ นาคไสยนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิพร้อมด้วยคณะผู้บริหารผู้อำนวยการกองนะคะขององค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิค่ะประชุมเพื่อติดตามและก็สรุปแนวทางปฏิบัติ ตามข้อสังเกตรายงานผลการตรวจสอบสัมฤทธิ์นะคะแล้วก็ ประสิทธิภาพการดำเนินงานการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานและเพิ่มมูลค่าผลผลิตทางการเกษตรปีงบประมาณ 2564 ถึง 2565 ณ ห้องประชุม พญาภักดีชุมพลชั้น 3 องค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิค่ะ
ค่ะในส่วนของด้านการบริหารจัดการนะคะในด้านที่2ก็เมื่อวันที่3มีนาคม 2568 นะคะนางสาวสุรีวรรณ นาคไสยนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมินะคะพร้อมด้วยคณะผู้บริหารองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมินะคะนายวัลลภชัยคานผู้อำนวยการกองการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมค่ะก็ได้ เข้าร่วมประชุมนะคะขับเคลื่อนตามเด็กและเยาวชนที่ไม่มีชื่อในระบบการศึกษานะคะพร้อมมีการลงนามบันทึกข้อตกลง MOU นะคะความร่วมมือหน่วยงานราชการผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิเป็นประธานในการประชุมและลงนามบันทึกข้อตกลงนะคะณห้องประชุมพญาแลศาลากลางจังหวัดชัยภูมิค่ะ
ค่ะแล้วก็สำหรับด้านนโยบาย บริหารจัดการนะคะเรื่องที่ 3 ก็คือเมื่อวันจันทร์ที่ 3 มีนาคม 2568 ค่ะนางสาวสุริวรรณ นาคไสยนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิค่ะท่านก็ร่วมพิธีลงนามข้อตกลงความเข้าใจทางวิชาการหรือว่า MOU นะคะโครงการส่งเสริมศักยภาพชุมชนสร้างสุขผู้สูงวัยพัฒนาวิสาหกิจชุมชนอย่างยั่งยืนจังหวัดชัยภูมิปีที่2นะคะและก็ ข้อตกลงความเข้าใจนะคะทางวิชาการระหว่างมหาวิทยาลัยรามคำแหงกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิและโรงเรียนสตรีชัยภูมินะคะ พร้อมทั้งได้เยี่ยมชมกิจกรรมการให้บริการวิชาการและวิชาการแก่ชุมชนจำนวน 8 กิจกรรมนะคะพร้อมด้วย คณะผู้บริหารขององค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิ แล้วก็เจ้าหน้าที่ของกองการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะเจ้าหน้าที่ของกองสวัสดิการสังคม คณะผู้บริหารโรงเรียนในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิ ณ มหาวิทยาลัยรามคำแหง สาขาวิทยาบริการเฉลิมพระเกียรตินะคะที่อำเภอบำเหน็จนรงค์ค่ะ
ค่ะก็มาต่อกันที่ด้านที่2นะคะด้านนโยบายด้านการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานนะคะเกี่ยวกับการสาธารณูปโภคสาธารณูปการนะคะก็เป็นของงานสาธารณูปโภคของกองช่างองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมินะคะก็จะเกี่ยวกับการซ่อมแซมระบบไฟฟ้าส่องแสงสว่างนะคะตามสายทางที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิได้ รับผิดชอบถ่ายโอนมาก็จำนวนทั้ง142เส้นทางประมาณ 1,900 กว่ากิโลนะคะตรงนี้ก็ทางเจ้าหน้าที่ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมินำโดยพี่ๆกองช่างนะคะก็ได้มีการทำแผนงานนะคะแล้วก็มีการได้รับสายจากชาวบ้านนะคะว่าไฟฟ้ามีปัญหานะคะไฟฟ้าดับนะคะหรือว่าอุปกรณ์บางชิ้นเสียหายนะคะก็ได้ลงพื้นที่กันก็ตั้งแต่วันที่
ค่ะ
17 ถึง 28 กุมภาพันธ์ 2568 นะคะมีพื้นที่อันไหนกันบ้างคะน้องใหม่
ค่ะก็สำหรับสายทางแรกนะคะชยท 1-0001 นะคะแก้งเคราะห์ท่ามะไฟหวานที่อำเภอแก้งเคราะห์ค่ะอันนี้ก็จะเป็นสายทางขององค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิที่ดูแลรับผิดชอบนะคะแล้วก็สายทางที่2ค่ะสายทางชยท 1-0067 บ้านเจียงถึงบ้านคลองจันลาอำเภอภักดีชุมพลค่ะอันนี้จะเป็นช่วงที่1นะคะที่ พี่ๆกองช่าง องค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมินะคะได้ลงพื้นที่ไปค่ะแล้วก็สายทางชยท 1-000130 นะคะบ้านนาทุ่งใหญ่ถึงบ้านซับชมพูที่อำเภอภักดีชุมพลค่ะสายทางที่4นะคะสายทางชยท 1-0098 แยกทล201 ถึงบ้านสะสี่เหลี่ยมบ้านหลุบงิ้วอำเภอจตุรัสนะคะแล้วก็สายทางที่5ค่ะแยกทล201 ถึงบ้านสะสี่เหลี่ยมนะคะอันนี้บริเวณบ้านหลุบงิ้วตำบลบ้านกอกค่ะคือเส้นทางนี้จะเป็นเส้นทางที่เชื่อมต่อกันหลายบ้านนะคะเชื่อมต่อกันหลายบ้านแล้วก็เป็นเส้นทางที่ค่อนข้างที่จะยาวนะคะแล้วก็พี่ๆกองช่างเนี่ยก็ไปดูนะคะเป็นจุดๆไปค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเป็นช่วงๆนะคะค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะแล้วก็สายทางที่6นะคะสายทางชยท 1-0032 นะคะบ้านหนองมะเขือถึงบ้านหนองช้างเอกที่อำเภอแก้งเคราะห์ค่ะสายทางที่7นะคะชยท 1-0103 นะคะบ้านหนองคันถึงบ้านโคกกุงอำเภอแก้งเคราะห์ค่ะแล้วก็สายทางชยท 1-0089 แยกทล205นะคะบ้านหนองอีหล่อที่อำเภอ บำเหน็จนรงค์ค่ะแล้วก็ชยท 1-01 109 นะคะ หนองยายบุตรค่ะ บ้านหนองยายบุตรนะคะ ถึงบ้านหนองดงที่อำเภอบำเหน็จนรงค์ค่ะ แล้วก็สายทางชยท 1-0092 นะคะ บ้าน โคกหินตั้งนะคะ ถึงบ้านโปร่งมีชัยค่ะ อันนี้จะ อยู่ที่บริเวณกม 000 นะคะ ถึง 945 นะคะ
ค่ะ
อันนี้ที่ตำบลโคกเริงรมนะคะ
ค่ะ
อำเภอบำเหน็จนรงค์ค่ะ แล้วก็สายทางต่อไปนะคะ ชยท 1-0056 ค่ะ บ้านคอนสารถึงบ้านห้วยแก้วค่ะ ที่อำเภอคอนสารนะคะ จุดนี้จะอยู่บริเวณหน้าโรงพยาบาลคอนสารค่ะ สายทางชยท 1-0055 นะคะ บ้านสันติสุขถึงบ้านโศกมะตูมที่อำเภอคอนสารค่ะ แล้วก็สายทางต่อไปค่ะ ชยท 1-0059 บ้านผาเบียดถึงบ้านนาเกาะที่อำเภอคอนสารค่ะ แล้วก็ไปที่อำเภอบำเหน็จนรงค์กันอีกนะคะ ชยท 1-0091 บ้านประโคถึงบ้านโคกเพชรที่อำเภอบำเหน็จนรงค์นะคะ แล้วก็ชยท 1-0008 บ้านคำปิ่งถึง บำเหน็จนรงค์ที่อำเภอบำเหน็จนรงค์ค่ะ ก็ มีหลายเส้นทางเนาะพี่เบียร์ที่พี่เบียร์บอกไป100กว่าสายทาง142
142 สายทางค่ะ
ค่ะ
1,900 กว่ากิโล
ค่ะ
นะคะ อันนี้ก็เป็นการรับผิดชอบนะคะในสายทางที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิได้รับถ่ายโอนมานะคะนั่นก็เป็นแผนงานแล้วก็ได้ รับสายจากชาวบ้านนะคะ ก็ได้ลงพื้นที่ในการแก้ไขปัญหา เพื่อให้ได้มีการสัญจรด้วยความปลอดภัยนะคะแล้วก็การใช้รถใช้ถนนได้ก็มีส่องแสงสว่างเพียงพอนะคะ
ค่ะ
ก็ไม่เป็นอันตรายต่อผู้ใช้และก็ผู้เดินทางนะคะ ในการใช้รถใช้ถนนนะคะ มาดูด้านที่3นะคะ ก็จะเป็นด้านการพัฒนาคุณภาพชีวิตนะคะ ก็เมื่อวันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2568 นะคะ นางสาวสุรีวรรณ นาคไสย นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมินะคะ พร้อมด้วยคณะผู้บริหารองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิ แล้วก็เจ้าหน้าที่ของกองสวัสดิการนะคะ ตรงนี้ก็ได้ร่วมโครงการจัดหาอุปกรณ์นะคะสำหรับศูนย์ยืมคืนนะคะ อุปกรณ์สำหรับผู้ป่วยระยะฟื้นฟูสภาพนะคะ ผู้สูงอายุและคนพิการณโรงพยาบาลคอนสวรรค์นะคะ โดยมีนายวิมลจิตปื้มนะคะ สาธารณสุขอำเภอคอนสวรรค์นะคะ แล้วก็จะมีบุคลากรทางการแพทย์นะคะ เจ้าหน้าที่แล้วก็ญาติผู้ป่วยให้การต้อนรับนะคะ แล้วก็มีกิจกรรมรับมอบอุปกรณ์ทางการแพทย์ณโรงพยาบาลคอนสวรรค์ค่ะ
ค่ะ แล้วก็วันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2568 วันเดียวกันนะคะ
ค่ะ
ท่านนายกสุริวัฒน์ นาคไสยนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิค่ะ ก็ร่วมโครงการจัดหาอุปกรณ์สำหรับศูนย์ยืมคืน อุปกรณ์สำหรับผู้ป่วยระยะฟื้นฟูสภาพนะคะ ผู้สูงอายุและคนพิการโรงพยาบาลเกษตรสมบูรณ์ประจำปีงบประมาณ 2567 ค่ะ พร้อมกับคณะผู้บริหารองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมินะคะ แล้วก็ผู้อำนวยการกองสวัสดิการสังคมค่ะ แล้วก็เจ้าหน้าที่นะคะ โดยมีนายแพทย์กฤษดาสิริภูมินะคะ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลเกษตรสมบูรณ์นะคะ บุคลากรทางการแพทย์ เจ้าหน้าที่นะคะ แล้วก็ญาติผู้ป่วยค่ะ ร่วมให้การต้อนรับค่ะ แล้วก็พร้อมกับรับมอบอุปกรณ์ทางการแพทย์ณโรงพยาบาลเกษตรสมบูรณ์ค่ะ
ค่ะก็ต่อมาเมื่อวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2568 นะคะ นางสาวสุรีวรรณ นาคไสย นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมินะคะ พร้อมด้วยคณะผู้บริหารองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิ และก็เจ้าหน้าที่กองสวัสดิการสังคมนะคะ ก็ได้ร่วมโครงการนะคะ จัดหาอุปกรณ์สำหรับศูนย์ยืมคืนอุปกรณ์สำหรับผู้ป่วยระยะฟื้นฟูสภาพนะคะ ผู้สูงอายุและคนพิการโรงพยาบาลบำเหน็จณรงค์นะคะ ประจำปีงบประมาณ 2567 นะคะ โดยมีนายแพทย์เชิดศักดิ์นะคะ เพิ่มปัญญาผู้อำนวยการโรงพยาบาลบำเหน็จณรงค์นะคะ บุคลากรทางการแพทย์นะคะ เจ้าหน้าที่แล้วก็ญาตินะคะ ผู้ป่วยให้การต้อนรับนะคะ แล้วก็มีกิจกรรมมอบอุปกรณ์นะคะ ทางการแพทย์ณโรงพยาบาลบำเหน็จณรงค์ค่ะ
ค่ะ แล้วก็วันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2568 วันเดียวกันนะคะ ท่านนายกสุริวรรณ นาคสาย นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิค่ะ ก็ไปร่วมอีกหนึ่งโครงการนะคะ ก็คือโครงการจัดหาอุปกรณ์สำหรับศูนย์ยืมคืน อุปกรณ์สำหรับผู้ป่วยระยะฟื้นฟู ผู้สูงอายุ และก็คนพิการที่โรงพยาบาลซับใหญ่ ประจำปีงบประมาณ 2567 นะคะ โดยมีนายแพทย์ปัญญางานจตุรัส ผู้อำนวยการโรงพยาบาลซับใหญ่นะคะ บุคลากรทางการแพทย์ เจ้าหน้าที่ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีเลยนะคะเพื่อรับมอบอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่โรงพยาบาลซับใหญ่ค่ะ
ค่ะ ค่ะในแล้วก็มาต่อมาเมื่อวันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2568 นะคะ นางสาวสุรีวรรณ นาคไสย นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิ แล้วก็คณะผู้บริหารองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิก็ได้ และคณะผู้บริหารโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนะคะ สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิ ศึกษาดูงานนะคะ เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้งานบริการสุขภาพปฐมภูมินะคะ เพื่อนำไปพัฒนาดูแลสุขภาพของพ่อแม่พี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดชัยภูมิ งานนี้นะคะ ก็มีนายโสดาบันนะคะ อุตมะแก้วนะคะ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลแม่ข่านะคะ แล้วก็เจ้าหน้าที่ให้การต้อนรับนะคะ ณ ห้องประชุมสายน้ำผึ้ง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองแม่ข่า อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็ไปไกลกันเลยนะคะ
ไปไกลนะคะค่ะ
ไปไกลนะคะ แล้วก็ต่อกันเลยนะคะพี่เบียร์
ค่ะ ค่ะ
นะคะ คุณผู้ฟังก็เมื่อวันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2568 ค่ะ นางสาวสุริวรรณ นาคไสยนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมินะคะท่านก็ได้มอบหมายให้นายสุชีพเสวตกมลรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิค่ะร่วมโครงการจัดหาอุปกรณ์สำหรับศูนย์ยืมคืนอุปกรณ์สำหรับผู้ป่วยระยะฟื้นฟูผู้สูงอายุและก็คนพิการโรงพยาบาลภักดีชุมพลนะคะโดยมีนายแพทย์วิชิตรุ่งพุทธิกุลนะคะผู้อำนวยการโรงพยาบาลภักดีชุมพลค่ะแล้วก็บุคลากรทางการแพทย์เจ้าหน้าที่แล้วก็ญาติผู้ป่วยให้การต้อนรับแล้วก็รับมอบอุปกรณ์ทางการแพทย์กันค่ะที่โรงพยาบาลภักดีชุมพล
ค่ะแล้วก็วันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2568 วันเดียวกันนะคะก็ได้มอบหมายให้นายสุชีพ เสวตกมลนะคะรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมินะคะก็มีการเข้าร่วมโครงการจัดหาอุปกรณ์สำหรับศูนย์ยืมคืนอุปกรณ์เช่นเดียวกันนะคะตรงนี้ก็จะอยู่ที่โรงพยาบาลหนองบัวแดงนะคะก็ประจำปี 2567 นะคะโดยมีนายแพทย์พุทธาสมัครชัยนะคะผู้อำนวยการโรงพยาบาลหนองบัวแดงบุคลากรทางการแพทย์แล้วก็ญาตินะคะให้การต้อนรับแล้วก็มีการรับมอบอุปกรณ์ทางการแพทย์ณโรงพยาบาลหนองบัวแดงค่ะ
ค่ะ อันนี้เราก็พูดไปในเรื่องของกายอุปกรณ์กันเยอะแล้วนะคะ เพราะว่าในช่วงนี้ค่ะก็เป็นการ
ค่ะ
มอบกายอุปกรณ์นะคะเพราะว่าในโรงพยาบาลทั้ง
ค่ะ
16 อำเภอเนี่ยทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิเนี่ยก็มีส่วนร่วมนะคะในการ
ค่ะ
จัดหางบประมาณเพื่อมอบกายอุปกรณ์นะคะเป็นศูนย์ยืมคืนให้กับพ่อแม่พี่น้องในพื้นที่ต่างๆได้ยืมไปใช้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็เมื่อวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2568 ค่ะ ทางกองสวัสดิการสังคมองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมินะคะ ก็ได้มีการประชุมคณะกรรมการตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยค่าใช้จ่ายในการสงเคราะห์ผู้ป่วยที่ยากไร้ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิ 2560 นะคะ ครั้งที่ 1 ประจำปี 2568 ค่ะ โดยมีนายเจษฎาแพงแสงไพศาลนะคะ ปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิเป็นประธาน พร้อมด้วย นางจันทิพย์วงศ์หาดผู้อำนวยการกองสวัสดิการสังคมนะคะ แล้วก็ ผู้อำนวยการกองคลังนะคะ นางมณีรัตน์ชีวไพบูลย์ ค่ะ แล้วก็มีผู้แทนจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดชัยภูมินะคะ สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะ แล้วก็หัวหน้าส่วนคณะกรรมการนะคะขององค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิ ก็คือโครงการนี้นะคะคุณผู้ฟังก็เป็นโครงการที่เราได้มอบค่าเดินทางนะคะได้มอบค่าเดินทางให้กับผู้ที่ยากไร้นะคะ
ค่ะ
ก็เลยมีการทำงานร่วมกันหลายภาคส่วน
ค่ะ
นะคะ
ค่ะนั่นก็เป็นในส่วนของการพัฒนาคุณภาพชีวิตมาดูด้านต่อไปด้านที่ 4 ก็คือด้านการกีฬาและนันทนาการนะคะก็เมื่อวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2568 นะคะ นางสาวสุรีวรรณ นาคไสย นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิก็ได้มอบหมายให้นายสุชีพนะคะ เสวตกมลรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมินะคะ เป็นประธานในพิธีเปิดนะคะ การแข่งขันกีฬาภายในนะคะ ต้านภัยยาเสพติดนะคะ แสดฟ้าเกมครั้งที่ 28 นะคะ โดยมีนายนิยมดิเรกศิลป์นะคะ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลภูแลนคานะคะ ก็เป็นคณะกรรมการสถานศึกษาโรงเรียนภูแลนคาวิทยายนเป็นผู้กล่าวรายงานนะคะ ณ สนามโรงเรียนภูแลนคาวิทยายน อำเภอบ้านเข้าจังหวัดชัยภูมิค่ะ
ค่ะแล้วก็ นโยบายสุดท้ายของวันนี้นะคะก็คือด้านการศึกษานะคะด้านการศึกษาค่ะเมื่อวันที่
ค่ะ
27 กุมภาพันธ์ 2568 ที่ผ่านมาค่ะนางสาวสุริวรรณ นาคาสายนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิค่ะมอบหมายให้นายเจษฎาแพงแสงไพศาลนะคะปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิเป็นประธานเปิดโครงการพัฒนาการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช 2561 นะคะของสถานศึกษาสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิค่ะพร้อมด้วยนายวัลลภชัยคานค่ะรองปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมินะคะรักษาราชการแทนผู้อำนวยการกองการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมค่ะพร้อมคณะผู้บริหารคณะครูโรงเรียนในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิณห้องภูคิงชั้น 3 องค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิค่ะ
ค่ะวันนี้เราก็ได้เสนอนโยบายนะคะจาก9ด้านนะคะ วันนี้ก็ได้นำเสนอให้ท่านผู้ชมได้มาฟังแล้วก็มาชม 5 นโยบายนะคะซึ่งเป็นนโยบายของนางสาวสุรีวรรณ
ค่ะ
นาคไสยนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิที่ได้แถลงต่อสภาไว้นะคะ ท่านก็ได้นำกิจกรรมต่างๆมาพัฒนาให้พ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดชัยภูมิได้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะคะ แล้วก็ยกระดับของจังหวัดชัยภูมิให้เทียบเท่ากับจังหวัดใหญ่ๆนะคะ นี่ก็เป็นไม่ว่าจะเป็นด้านการท่องเที่ยวการศึกษาด้านวัฒนธรรมด้านต่างๆ
ค่ะ
ก็นำมาบูรณาการนะคะ แล้วก็ให้เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยว แล้วก็ให้มีการ ใช้จ่ายนะคะ เพิ่มกำลังซื้อกำลังขายให้
ค่ะ
ชาวบ้านมีรายได้เพิ่มมากขึ้น นี่ก็เป็นหนึ่งนโยบายที่ให้ความสำคัญกับพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดชัยภูมินะคะ แล้วในส่วนของด้าน กิจกรรมต่างๆของเราก็จะมีช่องทางไหนบ้างคะน้องใหม่
ค่ะก็สำหรับ การติดตามนะคะการติดตามขององค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมินะคะอยากจะดูข้อมูลข่าวสารการประชาสัมพันธ์ต่างๆเนี่ยก็ติดตามได้ที่เพจขององค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมินะคะแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
TikTok YouTube ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิค่ะแล้วก็จะมีขึ้นให้ที่หน้าเพจนะคะลงไว้ที่หน้าเพจเรื่อยๆค่ะ
ค่ะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝาก Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่งานประชาสัมพันธ์ที่สำคัญที่ลืมไม่ได้นะคะ โดยการนำของนางสาวสุรีวรรณ นาคไสยนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิพร้อมด้วยนะคะ คณะผู้บริหารองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมินะคะ ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยในการ ที่จะดูแลสุขภาพแล้วก็ยกระดับของพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดชัยภูมิให้เทียบเท่ากับจังหวัดใหญ่ๆค่ะ
ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนดิฉันใหม่อารดาค่ะ
ดิฉันเบียร์สุพิชาแวงชัยภูมิค่ะขอลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวั สดีค่ะ